สวัสดีครับ เข้าสู่ channel STR Top TV สำหรับวันนี้ผมมีคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ หลังจากที่ช่วงนี้นะครับมีประเด็นข่าว ชาวไนจีเรียวัย 27 ปีนะครับ ถูกพบเชื้อฝีดาษลิงในไทย ก็มีชาวต่างชาติจำนวนมากเลยนะครับ มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กัน สำหรับความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับ ผมนำมาจากเพจ ข่าวสดเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งในเนื้อหาข่าวนี้นะครับ ได้กล่าวไว้ว่า ชาวไนจีเรียวัย 27 ปี ติดเชื้อฝีดาษลิง ซึ่งหลบหนีการนัดพบของโรงพยาบาลในจังหวัดภูเก็ต เมื่อคืนวันพฤหัสบดี และถูกจับกุมเมื่อวันเสาร์ที่กัมพูชา ชายรายนี้ซึ่งมีการติดเชื้อรายแรกในประเทศไทย ถูกระบุชื่อคือออสมอน เขาหนีไปกัมพูชาผ่านพรมแดนธรรมชาติระหว่างสองประเทศ เขามีอาการฝีดาษลิงเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม แต่ในวันที่ 17 กรกฎาคม เขาไม่มาตามแพทย์นัด ก่อนที่จะหลบหนีออกจากประเทศไทย ตำรวจไทยติดตามสัญญาณโทรศัพท์ของเขาที่ชายแดนไทยกัมพูชา และในที่สุดเขาก็ถูกตำรวจกัมพูชาจับกุมในกรุงพนมเปญเมื่อเวลา 20 นาฬิกา ในวันเสาร์ และเขามาถึงประเทศไทยเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว และวีซ่าของเขานั้นมีอายุจนถึง 18 มกราคม และหลังจากข่าวนี้นะครับ ก็มีชาวต่างชาตินะครับจำนวนไม่น้อยเลยครับ มาแสดงความคิดเห็นกัน โดยชาวต่างชาติคนแรกนะครับ มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เห็นได้ชัดว่าเขาอยู่ประเทศไทย นานกว่าระยะฟักตัวของไวรัส ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถเป็นเคสแรกในประเทศไทยได้ เขาเป็นเพียงเคสแรกที่ตรวจพบ หาแหล่งไวรัสในพื้นที่ให้เร็วที่สุด มิฉะนั้นเรื่องนี้จะส่งผลต่อการท่องเที่ยว และในส่วนความคิดเห็นต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ถ้าเขามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว แสดงว่าไม่ใช่คนแรก แต่เป็นคนแรกที่ตรวจพบ พวกเขาต้องหาที่มากับสิ่งนี้ ซึ่งหลังจากเมนนี้นะครับ คุณแซมนะครับมาแสดงความคิดเห็นใต้เมนนี้ว่า ไม่ใช่ว่าเขาติดโรคตั้งแต่เดือนตุลาคมหรอ และในส่วนเม้นต่อไปครับ คนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เขาควรถูกตั้งข้อหาในประเทศไทย และกัมพูชาตลอดชีวิต เขาทำให้ทางอาเซียนตกอยู่ในความเสี่ยง และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า เขาถูกจับได้ที่นี่ โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ใช่คนแรก อ่านข่าวแล้วคิด เรื่องราวมันเปลี่ยนไป แล้วก็มีคนมาตอบอีกนะครับ ถูกจับที่นี่ จากนั้นตัวเลือกที่มีอยู่จะได้รับการรักษา ทำไมคุณต้องวิ่งหนีและทำให้ทุกคนมีความเสี่ยงมากขึ้น ส่วนเม้นต่อไปครับ ชาวสิงคโปร์ท่านนี้นะครับ ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ควรถูกตัดสินจำคุกและถูกเนรเทศ และหลังจากเมนนี้นะครับ ก็มีชาวอังกฤษนะครับ มาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า ถ้าเขาติดคุก เขาจะไม่แพร่เชื้อหรอ และการมีโรคติดต่อเป็นเหตุให้ต้องขังใครไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน และจากตรงนี้นะครับ ชาวสิงคโปร์คนนี้นะครับ มาตอบกลับอีกว่า ถ้าคุณเป็นโรคติดเชื้อ คุณต้องทำตามกฎ และรับการรักษามากกว่าที่จะกระจายไปทุกที่ แล้วก็ชาวอังกฤษคนเดิมนะครับ ตอบกลับอีกว่า แล้วโรคฝีดาษลิงมีอะไรบ้าง พวกเขาสมควรถูกจำคุก และไม่ควรไปในหมู่บ้านหรือไม่ ฉันคิดว่าการไม่มีการติดต่อใกล้ชิดกับผู้อื่นจะเป็นคำแนะนำที่ดีกว่า และมันก็ไม่ใช่ความผิดทางอาญา แล้วก็มีคนมาตอบใต้เม้นต์ของชาวสิงคโปร์ท่านนี้อีกนะครับ ถูกเนรเทศไปที่ไหน ให้แพร่ระบาดมากขึ้นหรอ ควรแยกตัวต่างหาก และในส่วนความคิดเห็นต่อไปครับ มีชาวอเมริกานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่า เขาว่ายข้ามแม่น้ำไปกัมพูชาหรือเปล่า เขาถูกจับโดยตำรวจกัมพูชา แต่ตำรวจไทยไม่สามารถจับกุมเขาได้ และเขาพยายามหนีออกจากโรงพยาบาลอีกครั้งในกัมพูชา เขาควรรับผิดชอบต่อผู้อื่น และหลังจากตรงนี้นะครับ ก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่า เขาผ่านเขตแดนธรรมชาติ ในป่าหรือโดยเรือเล็กๆ ของท้องถิ่น ในตอนกลางคืนข้ามแม่น้ำ นั่นคือสาเหตุที่ตำรวจไทยจับเขาไม่ได้ แต่หลังจากได้ฟังคำพูดตำรวจกัมพูชาแล้ว พวกเขารู้โดยหมายเลขหนังสือเดินทางที่เขาลงทะเบียนไว้ แล้วก็ชาวอเมริกาคนเดิมนะครับ มาตอบกลับใต้เมนนี้อีกว่า ฉันสงสัยว่าทำไมสำนักข่าวไทยบางแห่ง รายงานว่าเขาว่ายข้ามแม่น้ำไปยังกัมพูชา แล้วก็มีชาวกัมพูชานะครับ มาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า มีแม่น้ำตรงชายแดน และเขาว่ายข้ามไป ฉันอ่านจากข่าว และในเม้นต่อไปครับ คนนี้มาตั้งข้อสงสัยไว้ว่า ผู้มีอำนาจต้องสอบปากคำเขาว่า เขาถูกปล่อยให้เกิดการแพร่กระจายในดินแดนไทยหรือไม่ แล้วก็ชาวอินโดครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่าเห็นด้วย และมีอีกคนนะครับตอบกลับเมนนี้ว่า คุณคิดว่าไนจีเรียมีเหตุผลที่จะโจมตีประเทศไทย หรือประเทศอื่นที่อาจอยู่เบื้องหลังกับเหตุการณ์ครั้งนี้หรอ แล้วก็คุณแมทธิวนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า เขามาประเทศไทยตั้งแต่ปี 2564 เขาถูกจับได้ที่นั่น และในส่วนเม้นต่อไปครับคุณแฮนรูนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ฉันคิดว่าเรื่องนี้มีอะไรมากแค่การแพร่กระจายโรคฝีดาษลิง เวลามันจะบอกเอง และหลังจากตรงนี้นะครับก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า ถ้าจำไม่ผิดประการแรกเขาตั้งใจมาประเทศไทย ในฐานะนักเรียนเพื่อศึกษาที่เชียงใหม่ แต่เขาไม่ได้ทำตามที่ระบุไว้ในวีซ่า เขาไปทำงานที่ภูเก็ตจนกว่าวีซ่าจะหมดอายุ ประการที่ 2 ตอนนี้เขาติดเชื้อฝีดาษลิง ส่วนเม้นต่อไปครับมีชาวสวีเดนนะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า ไม่ใช่คนแรกแน่เขาต้องแพร่เชื้อให้คนอื่นติดเชื้อแล้วแน่นอน เม้นต่อไปครับคุณพอลนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เขาอยู่ตั้งแต่เดือนตุลาคมนี่ไม่ใช่คนแรกหรือคนสุดท้ายแน่ และในเม้นต่อไปครับคุณมาดี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่าเมื่อคืนเขาพยายามหนีจากโรงพยาบาลอีกครั้ง แต่ถูกตำรวจกัมพูชากักตัวไว้ และมีคนมาตอบใต้เมนนี้ว่าเขาต้องหลบหนีก่อนที่การสอบปากคำจะเริ่มต้นขึ้น มิฉะนั้นเขาอาจจะเงียบไปก่อนที่เขาจะเปิดปากพูด ส่วนเม้นต่อไปนะครับคุณแฮร์รี่นะครับ มาพูดถึงประเด็นการท่องเที่ยวไว้ว่า ข่าวแบบนี้ไม่เป็นผลดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และในเม้นต่อไปครับมีชาวเวียดนามได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ว้าวตอนนี้ตำรวจไทยปฏิบัติต่อมนุษย์ราวกับเป็นอาชญากร เพียงเพราะเขาป่วยในประเทศไทย โดยโรคที่ไม่ส่งผลร้ายแรงใดๆเลย และหลังจากตรงนี้นะครับมีชาวฝรั่งเศสนะครับมาตอบกลับใต้เมนนี้ว่า เขาเป็นอาชญากรในทางที่ผิดเขาสามารถแพร่การติดเชื้อได้หลายคน และมีส่วนทำให้เกิดการแพร่กระจายของโรคนี้ ทำไมเขาถึงหนีออกจากโรงพยาบาลที่เขารับการรักษาตั้งแต่แรก เป็นเพราะเขาอยู่เกินเวลาหลายเดือนหรือไม่ ควรรับการรักษาก่อนแล้วจึงปรับให้หนักหรือจำคุกและให้ออกจากประเทศซะ และมีคนมาตอบใต้เมนนี้อีกนะครับเขาไม่ได้ถูกปฏิบัติเหมือนเป็นอาชญากรตั้งแต่แรก เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของไทยและหน่วยงานต่างๆแค่อยากจะรักษาเขาแต่ดันทำเรื่องโง่ๆ โดยการหนีจากการรักษาและข้ามพรมแดนไปยังกัมพูชาอย่างผิดกฎหมาย และถูกจับเพราะเหตุนั้นทำไมเขาถึงปฏิเสธการรักษาตั้งแต่แรกและต้องการหลบหนี เป็นการเห็นแก่ตัวที่จะทำอย่างนั้นและเสี่ยงต่อความเป็นไปได้ที่แพร่เชื้อให้ผู้อื่น คนนี้ครับมาตอบกลับใต้เมนนี้อีกว่า หาข้อมูลให้ถูกก่อนแสดงความคิดเห็นแบบนี้ และไปที่เม้นต่อไปครับมีชาวไนจีเรียนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า สื่อไทยเปลี่ยนเรื่องไปอย่างสิ้นเชิง คุณออสมอนวัย 27 ปีชาวไนจีเรียรายนี้ติดเชื้อที่ถนนป่าตองโดยสตรีชาวยุโรป แต่แปลกใจที่ข่าวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสื่อบางสำนักต้องถูกฟ้องในข้อหาทำให้เสื่อมเสียเขาติดเชื้อในประเทศไทยโดยสาวชาวยุโรปในภูเก็ต แต่เขาหนีไปก่อนที่ประเทศไทย ต้องการใช้เขาเป็นแพะรับบาปฉันสังเกตว่ามีชาวต่างชาติเหยียดผิวบางกลุ่มจากคนยุโรปอยู่ในประเทศไทย และไปที่เม้นต่อไปครับมีชาวเดนมาร์กนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า เขาควรได้รับการใช้ชีวิตในคุกเพราะเป็นอันตรายต่อชีวิตของคนอื่นเขารู้ว่าเขาติดเชื้อ ส่วนเม้นต่อไปครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าแค่ห่วงตัวเอง หรือมีสติปัญญาต่ำมาก เม้นต่อไปครับฉันไม่ชัดเจนว่าวีซ่าของเขา จะหมดอายุในเดือนมกราคม 2022 หรือ 2023 กันแน่ แต่ฉันเดาว่ามันหมายความว่าเขาอยู่เกินกำหนดมา 6 เดือนแล้ว ส่วนเม้นต่อไปครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เขาติดโรคในประเทศไทย และเขาก็ไม่ใช่ผู้ป่วยรายแรก เม้นต่อไปครับเขามาเมืองไทยเกิน 8 เดือนแล้ว แล้วมันถ้า แพร่กระจายโรคติดต่อไปแล้วล่ะ และในส่วนเม้นต่อไปครับคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า มีเทคโนโลยีติดตามสัญญาณโทรศัพท์ แต่นี่แล้วก็คนนี้นะครับก็ได้เม้นรูปนี้มาด้วยนะครับ และในส่วนเม้นต่อไปครับ คนนี้นะครับมาตำหนิสื่อข่าวสดไว้ว่า คุณคนไทยมักโทษชาวต่างชาติเขาไม่ได้ถูกจับเขาเข้ารับการรักษาโดยเฉพาะ คุณต้องการทำลายชีวิตของผู้อื่นโดยเจตนา โดยการเผยแพร่ข่าวเท็จ คุณควรเปลี่ยนบทความ แล้วก็เช่นเดียวเมนนี้นะครับซึ่งเขาได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ข่าวสดอังกฤษไร้สาระอะไรนักหนาสิ่งที่คุณทำคือส่งเสริมการสร้างความกลัวใช้ชีวิตซะ เมนต่อไปครับมีชาวสิงคโปร์นะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่า เขาควรโดนแบนตลอดชีพไม่ให้เข้าไทยอีกต่อไป แล้วก็มีคนมาตอบใต้เมนนี้อีกว่า คุณหมายถึงห้ามจากไทยและกัมพูชาใช่ไหม ส่วนเม้นต่อไปครับคุณริชาร์ดนะครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ถ้าเขามาถึงในเดือนตุลาคมและไม่แสดงอาการจนถึงเดือนกรกฎาคม แล้วก็ถูกจับที่นี่ ดังนั้นเขาจึงไม่ใช่เคสแรกในประเทศไทยเขาเป็นคนแรกที่ถูกค้นพบ หรือแย่กว่านั้นคือเขาเป็นคนแรกที่ได้รับการแพร่เชื้อ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยคนนี้นะครับมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า แย่มากเขาประมาทในการติดเชื้อ ขาดความรับผิดชอบอย่างเด็ดขาด ในการหนีและเป็นอันตรายต่อชาวเอเชียผู้บริสุทธิ์ ครับสำหรับคอมเมนต์ชาวต่างชาตินะครับ ที่มีความรู้สึกต่อข่าวนี้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับโรคฝีดาษลิงในครั้งนี้นะครับ ก็ในตอนนี้นะครับไม่แน่ว่าเชื้อนี่นะครับ แพร่กระจายไปหลายคนแล้วนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ